โอ้ยังไม่หมดเลยเนี่ย เออ เรียนเยอะแม่ตาไปรถไฟป่ะ เดินไม่ได้เลยนะ ผมลงหมดเดี๋ยวก็ลงไม่ได้ <laughs> มันยาวเกิน
ไม่รู้ว่าน้ำมันตื้น
เดี๋ยวปลามาข้างอยู่ตรงนี้แหละ
ไหนเห็น
<laughs> ไปวันเฮมาบอกบ้านคุณเขาไปวันเฮ แต่ผมไม่ได้วันเฮลงตะกายตอนเช้าเลย เนี่ยได้มาเท่านี้ <laughs> ปูก็ได้มาสี่ตัวปูนิ่มตัวหนึ่งแล้วก็เห็ดโคนก็เจ็บแปดตัวกระบอกก็ไส้ยาอยู่ประมาณสักสองโล แล้วก็ปลากุเลาก็สองโลได้ แล้วก็ปลาอีกขูดก็สิบกว่าตัว ตัวใหญ่ ลูกทะเลก็รวมๆแล้วไซเรียกไซใหญ่ก็สามสิบตัว แล้วก็เนี่ยปลาลม ปลาลมก็ประมาณสิบห้าโล เนี่ยกุ้งเชียบย กุ้งเชียบยก็ตัวใหญ่ก็ประมาณเกือบสองโล แล้วก็ตัวเรียกก็รวมๆกันสองอย่างนี่ก็กุ้งอย่างเดียวก็ประมาณสามโลได้ ได้เยอะได้เยอะ ลงตะข่ายสี่เส้นปลดไม่ไหวเลยต้องไปปลดที่บ้านน่ะปลาเรียกมาเยอะ